ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ประชาชนจำนวนมากนะครับก็พากันไปต่อแถวอยู่ที่หน้าธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ครับเพื่อที่จะรอแลกธนบัตรที่ระลึกนะครับซึ่งจัดทำขึ้นในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 7 รอบ 84 พรรษาครับ โดยเมื่อวานนี้ครับมีประชาชนจำนวนมากนะครับไปรอแลกธนบัตรที่ระลึกนะครับซึ่งจัดทำขึ้นในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 7 รอบ 84 พรรษาเมื่อปี 2554 เป็นจำนวนมากนะครับซึ่งธนาคารมีธนบัตรจำนวน 91,600 ฉบับ เป็นธนบัตรกับแผ่นพับเป็นซองใส่ 90,000 ฉบับ จำหน่ายชุดละ 200 บาท จำกัดการแลก 5 ชุดต่อคน และธนบัตรพร้อมกรอบอะคริลิกและหีบเพลง จำหน่ายชุดละ 500 บาท จำกัด 1 ชุดต่อ 1 คนนะครับ โดยใช้เวลาเพียงแค่ 40 นาทีในการจองซื้อเท่านั้นนะครับ และก็เพื่อป้องกันการเข้าแถวเวียนมาแลกธนบัตร เจ้าหน้าที่ก็มีการประทับตราที่ข้อมือสำหรับผู้ที่แลกซื้อแล้ว ขณะที่ผู้บริหารของธนาคารออมสินนะครับระบุว่าหลังจากธนาคารเปิดให้ประชาชนแลกธนบัตรที่ระลึก ก็ปรากฏว่าก็หมดลงอย่างรวดเร็วนะครับในช่วงเย็นล่าสุดเองธนาคารออมสินก็อยู่ระหว่างการเจรจากับทางธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อนำธนบัตรรุ่นดังกล่าวมาเปิดให้ประชาชนแลกได้อีกครั้งที่สำนักงานใหญ่ในวันที่ 20 ตุลาคมนี้ แต่ว่าล่าสุดนะครับมีการ ประกาศจากทางธนาคารออมสินผ่านทาง Facebook ของธนาคารออมสินนะครับเพื่อที่จะ เลื่อนการแลกธนบัตรดังกล่าวออกไปก่อนนะครับจากเดิมแจ้งไว้วันที่ 20 ตุลาคม ก็จะขยับวันออกไปก่อนนะครับซึ่งจะเป็นวันไหนก็จะมีการแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยท่านผู้ชมสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของธนาคารออมสินนะครับ 1115 ครับ